สวัสดีค่ะ วันนี้ช่างจะพามาทำอะไรคะ
ช่างเดี๋ยวนี้จะ บอกวิธี ถอดหน้าแปลนเครื่อง gx35 ตัวนี้
ค่ะ
ตัวนี้นะ
โอเคค่ะ
ครับเดี๋ยวช่างจะถอดให้ดูครับใช้แบบง่ายๆครับมีเชือก
โอเค
ปอหนึ่งเส้น
เชือกปอหนึ่งเส้น
แล้วก็สกัด ช่างจะถอดน็อตออกก่อนครับ
โอเค
แล้วก็ใส่หัวน็อตเข้าไปนิดนึงไว้สลับต่อครับ ก็ที่แบบ ก็เชือกคล้องไปแล้วก็หิ้วขึ้นมา
ดูนะคะ
หิ้วไว้ หิ้วได้ ไอ้ตัวนี้ก็ทิ่มลงไปในรูนี้
โอเค
เคาะเบาๆ 2-3 ที
กระตุกนิดหน่อยพอดีซูม
เดี๋ยวมันไม่สมดุลกัน ไม่ครับ
หลุดแล้วค่ะน็อตหลุด <laughs> หน้าแปลนยังไม่หลุด
สกัดหลุด หน้าแปลนยังไม่หลุด
ทำไมคะ มันมีความแข็งเหมือนกันนะคะ
มันเคาะไม่ถนัด
พอไม่ถนัดเอาอ๋อตากล้องเกะกะปะคะ
นี่ถนัดละ มันเสร็จละ
โอเคถอดได้เรียบร้อยแล้ว
แต่เคาะถนัดครับทีเดียวออก
อ๋อคือจับให้
จาก
แน่นๆได้จังหวะอารมณ์ประมาณนี้เนาะ
ให้น้ำหนัก ให้มันได้ศูนย์ห้อยพอดีพอดี
อ๋อได้ศูนย์ห้อย
เคาะปักก็
ที่หลายทีคือมันไม่ได้ศูนย์ห้อย
เคาะไม่ถนัด
ไม่เคาะไม่ถนัดมือมันทำได้หลายวิธีไหมคะช่าง
ก็มีหลายวิธีใช้ตัวดูดก็ง่ายถ้าสำหรับที่ไม่มีตัวดูด
ตัวดูก็ง่าย ถ้าเกิดไม่มีตัวดูดก็ใช้วิธีแบบง่ายๆวัสดุที่เรามีเลยก็ได้เนาะ
แต่ช่างก็มีตัวดูดอยู่แต่ช่างไม่ทำ <laughs> แต่ช่างชอบเอาเชือก
<laughs> อ๋อ
ห้อยอย่างนี้
ตัวดูดของช่างก็มีแต่ช่างชอบแบบวิธีแบบนี้มันรู้สึกมันง่ายสะดวกเนาะ
เร็วดี ก็
โอเคค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปไม่ช่องอะไรคะ
ช่างนัสออนไลน์ครับ
ช่างนัสออนไลน์ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
เป่า